อ่าครับ ก็วันนี้จะมาสรุปเกี่ยวกับอัปเดต
셋 별
Dragon Ball Adventure นะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างนะอ่ะ อย่างแรกเลยก็จะเป็น ทรงผมนะครับนะที่เพิ่มมาใหม่นี่เป็นทรงผมของตัวละครเนาะอืม แล้วก็หน้าตาแบบ นี่นะนี่เพิ่มมาครับ วิธีไปเปลี่ยนก็คือให้เรากดตรง setting แล้วให้กด redo character นะครับเนาะ ก็จะวาร์ปให้เราไปเปลี่ยนเสื้อตัวละครนะแบบหน้าตาทรงผมนะอ่า ต่อไปก็ nerf ไฮบูโซก็คือน่าจะเป็นไฮคีเกาะใช่ไหมทุกคน อืมน่าจะเป็นไฮคีเกาะแหละ จากยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะอืม แล้วก็เพิ่มเผ่า Legendary ครับ แล้วก็เพิ่มเผ่า rare อีกนะ ระดับ rare มาอีกนะอืม หน้าตาเผ่าก็ประมาณนี้เลยครับนะ
셋 별
โอเคนะ อ่ะ มาต่อไป add rebirth rebirth with ก็คือ มันจะมี เดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงนะว่ามันอยู่ตรงไหน rebirth with platinum heart ผมว่าน่าจะเป็นของสุ่มใหม่นะครับเนาะตรงนี้นะ ใน heart เนี่ย อืม น่าจะเป็นที่สุ่มใหม่ครับเนาะอืม ใช่ใช่ เป็นระดับใหม่นะ แล้วก็อย่างต่อไปแก้บั๊กชุดฮิโซกะนะครับ เอาพีสองเนาะ แล้วก็ เพิ่มโบแจ็คเอียนะครับ เผ่าโบแจ็ค
별
จะมีหูเพิ่มมา อันนี้ก็ไม่รู้ทำไมเนาะ แล้วก็ nerf ไอไอเผ่าพิกโกโลนะครับนะนาเมกนะ อืม ไม่รู้ nerf ทำไมเนาะ แล้วก็เพิ่มโอกาส drop พลังดราก้อนบอลนะครับ ไอ้ลูกลูกแก้วดราก้อนบอลเนาะ อืม จาก หนึ่งร้อยทับสามร้อยเป็น หนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งต่อร้อยนะ เออ หนึ่งประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ อืม แล้วก็อาจอาจจะ nerf ก็ได้เนาะ ถ้ามัน drop ง่ายไปนะ เออ รีบไปฟาร์มกันนะทุกคนใน patch เนี้ย อืม แล้วก็โค้ดใหม่ครับ นะ เป็น Demon Slayer Soon นะ เนาะ ไปกดใช้กันได้ โอเค ผมอยากรู้มากเลยวิทมันมันอยู่ตรงไหนอะ วิชวิชมันจะไปอยู่ไหนอะสุ่มเผ่าใหม่ก่อนละกัน จะมีอะไรมาใหม่ไหมเนี่ยเนี่ยนะเผ่าอันนี้นะครับโดน nerf เนาะอืม
셋, 별
หาอะไรนะ หาหาหาเผ่าท็อปโปนะ ไม่รู้ว่าเผ่าท็อปโปมันได้จากอันนี้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่ เผ่าท็อปโปนั่นแหละเผ่าท็อปโปดีมากเลยครับนะ ถ้าใครได้ก็เก็บไว้เนาะ พี พี โหดมาก หมดกับวันเนี้ย เงินฉันหมดก็วันนี้แหละ การันตีเผ่าหนึ่งล้านอะเพิ่ม rate มา วันนี้ฉันจะได้อะไรดีๆใหม่ เผ่ามิงก็ดีนะ ฮิโตะก็ดีครับ โอ้โห ดี ดีหลายเผ่าเลยระดับ ไม่รู้ว่าเผ่าพวกนี้มันเป็นระดับ rare หรือเปล่า หรือเป็นระดับ legend นะ อ้าว ได้ demon rate ออกก่อนเฉย ก็แล้วแต่ดวงคนเนาะ แพลตินัมหาน่าจะสุ่มได้จากอันนี้ด้วยเออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
셋,별
ยังไม่รู้เลยว่าวิชอยู่ตรงไหนอะ ถ้าใครรู้ก็บอกได้เนาะเกมมันเริ่มเขาเรียกว่าคนเขาแบบดูน้อยๆลงนะ เออ มีคลิปเองหรือเปล่า พี่คลิปเองก็ไม่รู้นะ เรือ อืม เผ่าท็อปโปคือมันจะทำ damage อะไรนะ damage แรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับอะไรนะ ไอ้สำหรับให้กับ ศัตรูที่มีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมว่าโคตรโกงเลย
셋, 별
ของฮิโตะไม่เท่าไหร่นะผมว่าท็อปโปนะ เวอร์อะแรงเวอร์เวอร์เลยของพีเซอร์ก็เฉยๆนะ หรือท็อปโปเป็นระดับ legend พีเซอร์บวก ออเมจิกบาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม ฉันจะเกลือไปไหน เอามาดูการันตีก็ได้ปะ จะถึงการันตีเลยเหรอ ถ้าการันตีได้เดมอนก็ เปอร์เซ็นต์ยานี่ไม่เอาแล้วนะ อ้าวเมื่อกี้ก็ออกไปแล้วนะได้อะไรอ่ะ <laughs> ไม่ได้ดูอีกโอ้ย ออกไปแล้วเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวไปสุ่มตอนหลังใหม่นะอ่ะ
셋,
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ
별。